เอา ทำบุญเสร็จ มา ตั้งวงกันต่อ มีตั้งวงเหล้าวงข้าววง สารพัดวงนี่ ไปตลาดกันด้วย ถนนไปสุโขทัยหรือเปล่าทางนี้ มีทั้ง ขี้เมา วงกับคงกับข้าว มีหมด อ่ะ พอมากิน กับกงกับแกล้มกันอ้วกแตกไปแล้ว ไปตลาดกันต่อนี่วงขี้เมา นี่ ก็จะไปสุโขทัยมานี้ได้เลย สุโขทัย นี่วงขี้เมานี่วงขี้เมา นี่วงเมา นี่วง วงกินกับแกล้ม วงกินกับข้าววงกินกับแกล้ม
มันดูลำหูยาวเลยปิดเลย
เก็บหมูเก็บเดี๋ยวแม่ล้างจานเก็บไว้ก่อน
แม่มาเก็บดีๆล้างนั่นแหละไอ้จอยล้างนั่นแหละ
จ้าเดี๋ยวหนูล้างเดี๋ยว แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง นี่วันนี้นอน หลังข้างหลัง หลังนี้ด้วย หาที่นอนกันเองเด้อ นั่นวงเหล้า นี่วงกินกับแกล้มเอาไปไหนหมดแล้วไปตลาดหมดแล้ว ไปสุโขทัยได้นะ ผ่านหน้าบ้านเลยจ้า
มานกมักหน้า
สุโขทัยหรือเปล่าปุ้ยทางนี้ไปสุโขทัยเหรอ
อยู่นี่นะเธออยู่นิ่งดิเธออยู่นิ่ง
เราไปกันไหม <laughs>
นี่คุยกับใครเนี่ย
ฮะเปล่าคุยกับไปปุ้ยเดี๋ยวอุ้ยสะดุดอืมเกือบล้ม
ไลฟ์สดไง
ไม่ไม่ไร
เอาใหม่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 
ดูวงขี้เมาดิ อันนี้วงกับแกล้ม
แม่เก็บด้วย
ช่วยเก็บช่วยเก็บ
ก็เอาน้ำทาหน้าก่อน
ช่วยกันเก็บเด้อ
นกเอาน้ำทาหน้าก่อน พูดหกหมดละ แค่อย่างนี้
กินเสร็จก็หาที่นอน
อย่างนี้นะอย่าขยับ
ทุ่งนาอยู่ข้างหลังนู่น
อย่าวิ่ง
แม่ถ่ายอะไรอีก
มา